สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมมาเล่าเรื่องที่ดินผ่อนได้วังกระโจมนครนายกค่ะ ที่วังกระโจมนครนายกเรามีที่ดินแนวสวนเกษตรแปลงสวยๆแปลงงามๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นเฟสที่3นะคะคุณลูกค้า เฟสที่1เฟสที่2มีคุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของไปหมดครบทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าตอนนี้เรามีที่ดินแบ่งขายผ่อนได้ในเฟสที่3อีก20แปลงนะคะที่จะมีการโปรโมชั่นเป็นข่าวดีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นข่าวดีข่าวด่วนที่มาเล่าให้คุณลูกค้าฟังค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านไหนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องวังกระโจมที่ดินผ่อนได้อยู่นะคะอาจจะติดตามมาตั้งแต่เฟส1เฟส2จนกระทั่งถึงเฟส3ก็มีความสนใจ ที่จะผ่อนที่ดินกับเราแต่ว่าเฟส1เฟส2คุณลูกค้าไม่ทันได้จับจองเพราะว่าอาจจะหมดก่อนนะคะหมดก่อนที่คุณลูกค้าจะพร้อมนะคะวันนี้จะมีข่าวดีค่ะข่าวดีเป็นข่าวที่คิดว่าให้ประโยชน์กับคุณลูกค้าอย่างสูงค่ะนะคะ ที่ดินวังกระโจมเฟส3ของเรามีการโปรโมชั่นค่ะคุณลูกค้าค่ะในวันที่16มกรานี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นเลขล็อกก็ว่าได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเหมือนวันหวยออกเนาะ เรามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ one day one price คือวันเดียวราคาเดียวราคาเท่ากันทุกตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินวังกระโจมเฟส3ของเราวันที่16มกรานี้เราโปรโมชั่นตารางวาละ 4,900 บาทค่ะ ย้ำค่ะ ราคาพิเศษโปรโมชั่น 4,900 บาทต่อตารางวานะคะเท่ากันทุกแปลงทุกตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้าวางดาวเพียงแค่ 30,000 บาทค่ะนะคะย้ำค่ะคุณลูกค้าวางดาวเพียงแค่ 30,000 บาทนะคะก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงงามๆที่ดินเป็นแนวสวนเกษตรค่ะคุณลูกค้าทำในอนาคตไว้ซื้อทำบ้านแนวสวนเกษตรก็ได้ซื้อไว้ทำการเกษตรได้เลยนะคะเพราะว่าที่ดินทุกแปลงของเราจะมีถนนหน้าแปลงกว้างๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะอย่างแปลงนี้คือเป็นแปลง D9 แปลง D9 นี้มีเจ้าของแล้วค่ะนะคะแปลง D9 นี้คุณลูกค้าเข้ามาซื้อจับจองเมื่อวันที่5ธันวาที่ผ่านมาณตอนนี้เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแล้วค่ะตอนนี้เริ่มเอาดินเข้ามาถมบนแปลงที่ดินแล้วค่ะ ที่ดินของเราช่วงระหว่างผ่อนคุณลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้เลยค่ะนะคะ จะเข้ามาทำเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนนะคะเป็นบ้านน็อกดาวน์เป็นบ้านกระท่อมปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้เลยค่ะวังกระโจมนครนายกเดินทางสะดวกใกล้ๆนะคะจากกรุงเทพมาก็ไม่ถึง2ชั่วโมงนะคะ ที่ดินของเราจัดว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลศักยภาพมากเดินทางกับกรุงเทพนครนายกสะดวกตรงนี้ยังมองเห็นวิวเขาใหญ่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินทุกแปลงของเราด้านหลังมีคลองคูน้ำนะคะคุณลูกค้าซื้อที่ดินตรงวังกระโจมของเราจะมีน้ำใช้ในการปลูกพืชทำการเกษตรหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ข่าวดีจริงๆวันที่ 16 มกรานี้คุณลูกค้าสามารถ วันที่ 16 มกรานี้คุณลูกค้าสามารถวางดาวเพียงแค่ 30,000 บาทนะคะผ่อนได้ 3-5 ปีนะคะคุณลูกค้าผ่อนได้ 3-5 ปีและที่สำคัญก็คือว่าทุกตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 4,900 บาทต่อตารางวานะคะคุณลูกค้าจากแต่ละแปลงขนาดก็เริ่มต้นที่ 194 ตารางวาไปจนถึง 220 ตารางวาคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงงามวังกระโจมนครนายกโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆ 16 มกรานี้คุณลูกค้าติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นมาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ